พร้อมแล้วครับ
ยืนเก็บอยู่ไหม
นะครับ นี่มัน เรากำลังทำอะไรอยู่ครับ
อ๋อ นี่เป็นต้นช่างแม่ค่ะ
ฮะ
ต้นช่างแม่
ช่างแม่งอ่ะ
จะประมาณนั้นก็ได้
อ๋อ
ผลมันนะคะจะอยู่ตามใบแบบเนี้ย
ถือนิ่งๆถือนิ่ง
ตามใบแบบเนี้ย เป็นผลไม้ป่าค่ะ
ๆอ๋อตามใบ
ขึ้นมากบนเกาะสีชังเนี่ยมีเยอะมากค่ะ
อันนี้ตัวอย่าง
มันจะมี3สี
ครับ
ถ้าสีเขียวเนี่ย มันรสเปรี้ยวใช่ไหมคะ มันก็มีวิตามินซีสูง แต่มันเปรี้ยวมากยังทานไม่ได้ค่ะ
อ๋อ
อันนี้ก็แบบกำลังเกือบสุกแล้ว
ฮะ
แต่ถ้าสุกพอดีจะเป็นสีนี้ค่ะ
สีเกือบดำเนี่ยเนาะ
สีเกือบดำมันก็จะเปรี้ยวอมหวาน
อ๋อ
ค่ะ ถ้าเขียวมากมันก็จะเปรี้ยวปิดเลย
ครับอันนี้
ค่อนข้างไปทางฝาด
เราอยู่ตรงระหว่างทางไหนครับ
ตรงนี้เป็นทางระหว่างอ่าวถ้ำพังกำลังจะไปถ้ำยายปิกค่ะ
ฮะ ถ้ำพัง
ค่ะ
ที่มันเป็นทางชันขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยเนาะ
ใช่ค่ะ เมื่อกี้เราผ่านตรงสถานีทำน้ำประปาของเกาะสีชังนะคะ
อ๋อ
ที่ขึ้นมาเนินค่อนข้างชัน
อ๋อ
แต่ว่ามีที่ให้พักเป็นระยะระยะ
อ๋อ ชันใช้ได้เลยเนาะ
ค่ะ ไม่ได้อะค่ะ
คล้ายๆเขาฉลากเลย ผ่านเขาฉลากมาแล้วก็ผ่านที่นี่ได้
แน่นอน
นี่โอเคครับ
<laughs>
ผ่านไปกับลูกช่างแม่